มาวันนี้สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีก็จะมาทำสลัดนะคะ อันนี้มะเขือเทศหั่นสไลด์นะคะ สมศรีก็จะใส่ชีสลงไป อันนี้เป็นชีสชีสก้อนเนาะ วันนี้เป็นอาหารมังสวิรัตินะคะ มันมังสวิรัติ อาหารเจนะคะวันนี้ วันนี้เป็นอาหารเจค่ะ สมศรีก็จะใส่ชีสลงไปเนาะ ชีสก้อนอะใส่มะเขือเทศสไลด์แล้วก็ชีสก้อน แล้วก็ใส่ใบโหระพานะคะ นี่คือใบโหระพา วันนี้สมศรีทำสลัด อากาศก็ร้อนๆหนาวๆ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว อากาศแย่มาก เดนมาร์ก อันนี้สลัดไข่นะคะ ไข่สไลด์ สมศรีก็วันนี้อาหารเจทั้งนั้นเลย ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ วันนี้ช่วยกันเนี่ย สมศรีก็ไปชงกาแฟอย่างมาแล้วเนาะ แล้วก็สมศรีก็จะมาเนี่ยสลัดไข่ ก็มาเนี่ยสลัดอะไรอย่างเนี้ย เนี่ยช่วยกันแยกกับข้าวเฮ้ย ทำงานกันเหนื่อยเนาะ ถูกรางวัลที่หนึ่งจะไปอยู่บ้านอะ <laughs> ซื้อหวยกันถูกสักเตี่ยอยากกลับไปอยู่บ้านแล้ว ขี้เกียจเหนื่อยละ อายุหนักแล้วเนาะ ทำงานก็เหนื่อยละ ลูกก็มีไม่รู้จะหาไปให้ใครเนาะ ตัวคนเดียว ภาระภาระเยอะเหลือเกินสมศรีภาระเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงปี้เลี้ยงน้อง โอ้ย เหนื่อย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 อันนี้สมศรีใส่ต้นทานตะวันนะ ต้นทานตะวันอ่อนนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อันนี้มะเขือเทศนะคะ สวยหรือเปล่า ล้างมะเขือเทศ เสร็จแล้วไปตั้งโต๊ะกันเจ้า นี่คืออาหารสำหรับวันนี้นะ
Der var lidt mere service på Lennart. Nej, nej, hun er god. Hun er sgu god nok, du.
ตั้งโต๊ะไปแล้วอะ ลืมไปว่ามันได้หั่นผลไม้ วิ่งกลับมาหั่นผลไม้อะสมศรี ลูกพี่บอก โอ้ย เราไม่มีของหวานเลยวะเนี่ย โอเค อันไหน ก็เลยไปหั่น มาปาดผลไม้ไปวางโต๊ะอะ มันต้องปอกเปลือกเอาแบบความเร่งด่วนเนาะ ความรีบร้อน เอาแบบแค่นี้ก็พอละ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ สวัสดีเจ้า กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณค่ะ